พี่โอ๊ต
ไอ้เล็กมันเป็นชู้กับเมียฉันเหรอ
ใครอะ
หนูเองค่ะ
แกเข้ามาทำอะไรที่ห้องฉัน ฉันอนุญาตแล้วเหรอ ฮะ
ฟ้า นี่น้องสาวพี่นะ
คือว่า หนู หนูมาหารีโมทนะคะ นี่ไง เจอแล้ว ขอตัวก่อนนะคะ
พี่โอ๊ตเออเดี๋ยวฉันออกไปหาเพื่อนกันนะ พอดีว่าวันนี้วันเกิดอีส้มมันอะ
อืม ให้พี่ไปส่งไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง ไปก่อนนะ อีแพม
มีอะไรคะ
แกเข้าไปทำอะไรที่ห้องฉัน
ก็บอกแล้วไงคะ ว่าเข้าไปเอารีโมท
อย่าให้ฉันรู้นะ ว่าแกทำอะไรโดยที่ไม่คิด แล้วก็อย่าคิดนะว่าฉันไม่กล้าทำอะไรแก
ค่ะ
ถ้าแกพูดอะไรที่ไม่ควรพูดออกไป จะเจอดีแน่
แพม ฟ้าไม่ได้ทำอะไรแพมใช่ไหม
ไม่ค่ะ
พี่ได้ยินที่ฟ้าพูดหมดละ แพมเล่าให้พี่ฟังหน่อย ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือ เมื่อวานหนูไปเดินตลาด แล้วหนูก็เห็นเพื่อนสนิทพี่ ที่ชื่อพี่เล็กอะค่ะ เขากอดพี่ฟ้า แล้วก็พากันเข้าที่โรงแรมม่านรูด แล้วเมื่อวานก็มาส่งกันที่บ้านด้วย เขากอดจูบกันด้วยนะคะ
ไอ้สารเลวไอ้เล็ก กูอุตส่าห์ให้ใจมึง
พี่โอ๊ต พี่ต้องใจเย็นๆนะ
พี่ดูละ เดี๋ยวพี่จัดการเรื่องนี้เอง ให้มันเข้าไปในบ้านก่อน
ค่ะ
พี่คิดถึงจะแย่อยู่แล้ว
เออพี่พี่พี่เล็ก ฉันว่านะน้องสาวไอโอ๊ตอะมันเหมือนรู้เรื่องอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเราอะ
นี่อย่าบอกนะ ว่าเขาเห็น
ไม่หรอกฉันแค่สังหรณ์ใจเฉยๆอะ
ดีละ แล้วอย่าให้เขารู้เรื่องของเราเด็ดขาดเข้าใจไหม
เล็ก เล็ก
เฮ้ย มันมาทำไมตอนนี้วะ หรือมาตามฟ้ามา
เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะรีบหาที่หลบให้ฉันเร็ว
ดีวะ เร็วฟ้าฟ้าตรงนี้เร็ว เข้าไป มุดหัวมุดหัวมุดหัว
เล็ก
เอาไอโอ๊ต มาทำไมไม่บอกก่อนหรือโทรมาก่อนก็ได้ เอา ไอโอ๊ต โอ้ย
โอ้ยเล็ก ก็กูก็คิดถึงมึงไงมาหาไม่ได้หรอ วันนี้ไปเตะบอลด้วยกันหน่อยนะเว้ย
เออก็ดีเหมือนกัน
เฮ้ย กูว่าเอาฟ้าไปนั่งเฝ้ากูดีกว่า เฮ้ย ฟ้าปิดเครื่องว่ะ ไอ้เล็ก เสียงอะไรวะ
นั่นสิมีอะไรวะ น่าจะเป็นงูแน่ๆเลย ช่วงนี้งูชอบเข้าบ้านบ่อย
เฮ้ยงูเหรอ
ไอ้ไอ้โอ๊ตยาย ไอ้ไอ้โอ๊ต
งูจริงๆด้วย แต่เป็นงูพิษนะ
เออ ไอ้โอ๊ตคือ
ไอ้เพื่อนสารเลว
เอ้ยโอ๊ตไม่อย่าเข้าใจผิดนะเว้ย คือฟ้าเขาตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์มึงไง
มึงยังมีหน้ามาแก้ตัวอีกเหรอวะฮะ
พี่ออสพี่ออส พอเถอะ
พวกมึงสองตัวกล้าหักหลังกูได้ไงวะ
พี่โอ๊ตคือว่าฉันตั้งใจมาเซอร์ไพรส์พี่จริงๆนะ
หยุดพูด กูรู้ความจริงหมดละ ว่าพวกมึงสองตัวเล่นชู้กัน กูจะถามแค่คำเดียวนะ ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ ตอบมาสิ
ปีที่แล้วอ่ะ
อีนางสรพิษ มึงรีบเคลียร์ตรงนี้ให้จบ แล้วก็กลับไปเคลียร์กับกูที่บ้าน กูฟ้องมึงแน่ ส่วนมึงไอ้เล็ก ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มึงกับกูจบกัน โอ้ย